โอ้ย หมาของเมื่อวานนี่ก็ไปจักนี่ ปอดปอดเหี่ยบ่ขาดปะเนาะ โอ้ คุณน่ะ ปอดโอ้ ขาวจั่วเลยคุณน่ะบ้านนี่โอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วน้ำเราบอกแล้วว่าถ้าน้ำมาแม่น้องเจ้านายกสิมานี่ ฝนตกแหงข้างบนสงสัยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แมน
เพราะว่าที่เราอยู่ภูเขาพูนเพิ่นไหลลงมาไหลลงมามาฮอดเขาเพิ่นก็จะเป็นสีนี้เด้อจ้ะนี่ อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ย เหมือนป้าโดดเลยอยู่มุมห่างอย่ารอช้าดีกว่าจ้าไปจ้าไปเลยเด้อจ้า ที่ให้เบิ่งว่าปลาโดดเฮ้ยเด้เด้โดดโดดโดดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทันอยู่บ่เนาะ เพิ่นเล่นน้ำอยู่จ้ะเพิ่นเคิน เพิ่นเคินน้ำใหม่ไปพ่อน้องเจ้านายจะทำการควงเหก่อนเด้อจ้ะ น้องเจ้านายปรับกล้องแป๊บนึง ลองเบิ่ง ปั๊บ เป็นจะไดเนาะเด้เด้เด้เฮ้ยพ่อน้องเจ้านายเฮ้ยเฮ้ยออกมาหาวุฒวุฒออกเห ต้องเอาเหตัวพี่โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ โอ้ผู้เฮาอยู่เทิงผู้เด้ ว้า โอ้ โอ้ย หมาของเมื่อวานนี่ก็ไปจักนี่ ปอดปอดเหี่ยบ่ขาดปะเนาะ โอ้ คุณน่ะ โอ้ ไปไปขึ้นข้างบนไปขึ้นข้างบนไป ไปพ่อน้องเจ้านาย โอ้ มือนี้คิดถือเอาเหลงมาเนาะ นี่จ้ะขาวเต็มเหเลยบาทแรก โอ้ ถ้าเสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเพราะว่าแม่น้องเจ้านายไม่ได้ยินเสียงเจ้าของได้ยินแต่เสียงน้ำอุ้ยเข้าป่าพ่อน้องเจ้านาย นี่มาแหละ ถ้าลงไปข้างล่างเลยต้องห้องเพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงเจ้าของด้วยจ้ะเสียงน้ำเพื่อสิกบ เบิ่งไกลๆดิ พ่อน้องเจ้านายซิดลงก่อนจ้ะบาดแรงแห้งหมานแน่นี่เนาะ
เละเละ
พูดนะพ่อน้องเจ้านายปลาขึ้นน้ำมันน่ะเลย
โอ้
จริง
ตรงไหน
อยู่ตรงอยู่มุมเดิม
มุมเดิมเนาะ
นี่จ้ะมุมตรงนี้ด้วยจ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาค่อย แผนสำรองเขามีเสมอ เมื่อนี้เขาต้องได้หลายกว่าเมื่อวานแล้ว ปลาก็มีแต่ไส้พอดีงามเลยคุณนะพ่อน้องเจ้านายโดดแล้วคุณนะเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายซิดลงมือกันด้วยจ้าว่าสิได้หลายสำใดนะจ้า นี่บาทนี้เอาเก็บใส่ถังเลยพ่อน้องเจ้านายโอ้ อ๋อตัวใหญ่ขนาดเลยคุณนะก้นถังนะ
เป็นบ่
แม่นสามตัวฮะเลย เอาเก็บใส่เลยพ่อน้องเจ้า ปูจ๋าน้อยพร้อมค่ะ ปูจ๋าน้อยเพิ่นไปปล่อยลงน้ำคือเก่าเนาะเดี๋ยวเขาค่อยลงไปนี่จ้ะ โอ้ย นึกว่าบ่มีเห็นนิ่งๆอยู่ทางนี้แต่พอน้องเจ้านายคล้องแหลงไปแล้วเต็มเลยคุณน่ะ ได้ซ้ำเมื่อวานนี่บะสองบาทเลย <laughs> โอ้หมานขนาดเลยจ้ะนี่ คุณน่ะพอปิ้งพอแกงเลยเด้อจ้ะนี่ไปพอน้องเจ้านายสิหมานอีกอยู่บ่
มันเต้นที่ไซเมื่อกี้
มิกี้นี่ค่ะเต้นอยู่ข้างในผู้จ้า
เดิมบ่
พูนตรงมุมเดิมพู
ก็อยู่อยู่มุมในพวก
แม่นจ้ะ
ข้างนอกดีเดวะ
เอาอีกเจ้าบาทเนาะ
เอาอยู่ข้างบากข้างนอก
ซ้ำกับไล่เพิ่นขึ้นข้างเทิงเนาะ ไปจ้ะ มาเริ่มจ้ะพอน้องเจ้านายว่าสิใส่แหนี่แหละมือนี่ พูนน่ะปลามุมหันก็ได้ ไปเอารถมุมใดก็เอารถ แต่ว่าปลาหันเล่นน้ำซ่องหันหลาย นี่เอาลองเบิกโอ้ยแหบข้างบนเผาเผาเผาเปิด ได้คือเก่าได้คือเก่า สีมันคือเก่าอยู่พ่อน้องเจ้านาย นี่ ไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆลุ้นขนาดเลยผู้ลุ้นกะ โอ้ยดีดคือบาทแรกอยู่บ่เนาะ โอ้โหปลา ปลาอยู่ข้างพุ่นเต้นขนาดเลยพ่อน้องเจ้านาย นี่ได้คือเก้าบาทที่สองกะไปไปขึ้นข้างบนจ้ะ ในบาทนี้ไล่ลงมาเบิ่งดู หลายปานใด แต่ว่าปลาอยู่เทิงค่ะพ่อน้องเจ้านายสิกัดเอาแห่ดางนี่กัดแล้วอีกดางนึงควงบ่
เมน
ข้างบนค่ะ สะออนเพิ่นโดดเล่นน้ำอยู่จ้ะมื้อนี้มื้อนี้เคลื่อนกว่าเมื่อวานนี่เด้อ มื้อนี้เคลื่อนน้ำกว่าเมื่อวาน สังเกตได้เพราะว่ามื้อนี้ค่ะโดดขนาดเลยเมื่อวานเนี่ยบ่ค่อยโดดปานใดเด้อจ้ะ
เมื่อวานมือแรกวะ
เมื่อวานนี้มื้อแรกน้ำน้ำหลายมื้อแรก มื้อนี้มื้อสอง อ่า กูโตกูโดดไปฮอดพุ่นเลยจ้ะ มาเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายจะเก็บด้วยจ้ะ
ไปไป
ป๊าด
ไปช่วยกัน
จุ้ง จุ้ง
ให้ไปหวานใหม่
พ่อแม่พี่น้องห้องอย่างเนาะบ้านแม่น้องเจ้านายห้องจุ้งตามน้องนายด้วยจ้ะ <laughs> ลูกพาห้องจุ้งกับจุ้งน้ำลูกละบ้านนี้ นี่ป๊าดบ้านนี้กะ เต้นดงเดงดงเดงอยู่เอาพ่อน้องเจ้านายเก็บใส่ ไปใกล้ๆเลยจ้ะ จะตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่
ทอดกรอบ ให้น้องนาย
เสียวอ้าว
ปลาซิวอ้าว
อ้าว
ไป อ่านนี่งามขนาดเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ไป บาทที่สองเรียบร้อยบาทที่สามมาลุ้นกันจ้ะ พ่อน้องเจ้านายสิเฮ็ดแบบใดเนาะบาทที่สามนี้เนาะ ต้องกัดบ่มารอลุ้นกันจ้ะเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายสั่งแห่กันด้วยจ้ะ โดดบอกไอ้ดิโดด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 เอาเลยพ่อน้องเจ้านายไปดิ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  โดดไหลหน่อยเลย เปลี่ยนแผนด้วยจ้ะนี่พ่อน้องเจ้านายเสียวเหดังน้อยควงไปด้วยจ้ะบัดนี้ โอ้พอโดดอู้ อู้เอาเหเอาเหข้างบนข้างบน สาวสาวสาว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มแล้วบดเหใส่พ่อน้องเจ้านายกันนะจ้ะ ออกเนี่ยพ่อน้องเจ้านายแม่น้องเจ้านายกำเต็มมือเลย ป๊าดอู้ ขาวจั่วเลยคนหน้าบ้านนี่อู้ ไปไปไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ไปล่น ล่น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  อือไป ไปไปเดี๋ยวมาเอาอีกบาทนึงไป ปาดปาดนี่คุณนะย่อยยำยะ ซิดออกพ่อน้องเจ้านาย โอ้ยโคนขนาดเลยโอ้เนเหดังท่านเขาก็ยังประทันได้ปลดออกอยู่จ้ะปลาเต้นดุงดิงดุงดิงอยู่ กำดักอันนั้นนะ อันนั้นคือกำดักเดี๋ยวเรามาเอาจากอันนี้ก่อนจ้ะ แต่สิกว้างอีกจักบาทเผื่อเพื่อนยังโดดอยู่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
เข้าที่อีก
ยังฟังโอ้ยยังหลายปากท่ออยู่ ยังหลายปากเพื่อนอยู่นี่จ้ะ บาทนี้โอ้ยขาวขนาดเลยพ่อน้องเจ้านายสะออนขนาดมีแต่แม่งามๆเลย นี่ เทเพื่อนออก เอ้า
อยากให้ลง
ปิ้นอยู่จังไหนพ่อน้องเจ้านาย
อยากให้ลงเพิ่นก็บ่ลงได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาปลาซอยพ่อน้องเจ้านายกันด้วยจ้ะเอาออกก่อนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะมาเบิ่งกันว่าได้หลายสำใดเบิ่งแต่อันเดียวนี่จ้ะ โอ้ ตรงเดียวนี่เดี๋ยวปลดก่อนด้วยจ้ะ
ลงนี่
โอ้ไหลมาแล้วไหลมาแล้วเอาพ่อน้องเจ้านายให้ต้นไหลไปหากันเลยบอก ปาด สะออนปลาขนาดเลยพุ่นเนาะ เบิ่งจ้ะปาดขาวจั๊วะเลยบาทนี้ได้หลายก่อนเพื่อนเลยเอาพ่อน้องเจ้านายเอาคู่มาใส่เร็ว เก็บใส่เก็บใส่ อือ มีแต่แม่ใหญ่ๆปลาขาวใหญ่นี่ไว้ปิ้งให้พ่อ ปิ้งตำถั่วให้พ่อเนาะจ้ะ จะสิกินข้าวแซ่บ มก แกงพริกเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
นี่
ปะตุนมักมัก เมาเด้อปะตุนเด้อ <laughs> เมาเด้อจ้า
อืม
ถ้าบ่มาเอาสิไปให้เด้ สิเอาไปให้เด้คิดฮอดเลยเด้ไม่ได้ไปนานเลยเด้ ปะตุนกลับมาจากอีสานเลยจ้ะหรือว่าเพื่อนเอาเบี้ยปลาเมือเพื่อนกลับมาเลยเด้อจ้ะ โอ้ ของมักป้าเลยจ้ะนี่ เพื่อนมักแกงพริกแกงคั่วพริก ปลาเล็ก ปลาเด็กข้างคู่เลยสามบาทนึงได้นี่ ปลายังโดดอยู่เลยโอ้ ไป รุ่นกันอีกจ้านี่ ไม่ได้ใส่น้ำเลยสดๆเลยจ้ะนี่คุณนะ ไปต่อเลยจ้าเอาไปน้องเจ้านายเอาแอบแอบไว้เนี่ย นี่ ป๊าดติดเต็มแล้วจ้ะนี่กำดักเฮาเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายบะพ่วงอีกจักบาทนะจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเอาเพิ่นขึ้นไปปลดพร้อมกันกับบาทนี้เลยเนาะจ้ะนี่เอามุมนี้อีกหูยังอีกสามร่องด้วยจ้ะ เอาสองร่องนี้เมื่อกี้นี่มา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 ลุ้นกันจ้าสิเต็มคู่อยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ พ่อน้องเจ้านายค่ะรัดมุมนี้จ้ะ เอาเหเอาเห มีคือเก้าอ่ายังมีอีกปะ นี่ในที่ก็หลายเก้าคุณน่ะ ป๊าด รีมอยู่คุณน้องเจ้านาย กับดักเฮาเด้นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นไปปลดพร้อมกันเลยด้วยจ้ะ โอ้ หลายบ่ เบิ่งด้วยตาเปล่าหลายอยู่นะ อ่าอุ้ยหล่นอีกแล้วกำดักเฮา ไปจ้า มาหอบมาหอบมา ฝั่งน่ะควงบ่ได้เนาะน้ำแห้งเกินไปเนาะ อีกท่ออีกสองหน่วยค่ะจ้ะ วันได้แต่มุมหันพ่อน้องเจ้านายบอก นี่ กับดักเฮากับ บาทนี้ มาเบิ่งกันได้หลายเนี่ย นี่ เออ โอ้ ที่ปลาเฮา จะได้หาใบไม้ปิดไว้ด้วยจ้ะ แป๊บเดียว นี่ ครึ่งถังเลยจ้ะ เดี๋ยวพ่อน้องเจ้านายปลดอันนี้ใส่เบิ่งเต็มถังบ่เนาะ เวลาน้ำมาก็มีปลากินเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเห็ดก็ออกปลาก็มี ฝนตกแหละ สะดวกสนุกสบายเนาะจักสิหาอย่างเป็นหาอย่างเนาะจ้ะบัดนี้ แบบนี้แหละ ภาคใต้เนาะฝนเพิ่นสิตกดุเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ พ่อน้องเจ้านายปลดกันด้วยจ้าบัดนี้ มาเบิ่งกันดูว่าสิเต็มถังบ่เนาะ ยังนี่ดังนี่อีกเด้อจ้ะโอ้ยมื้อนี้เราบ่ได้ใส่ผ้าแยงเราเลย ดังกวดเราบ่ได้ใส่เลย ใส่ลงทุนพ่อพ่อน้องเจ้านายคนเดียวมื้อนี้ไม่น้องเจ้านายบ่ต้องลงแรงเลยจ้ะ สบายบือ มื้อนี้ยิบแหมา หมานบักคักเลย มาถึงจังหวะเด้เนาะ ถ้าใส่อีหยังที่ผิดเวลาผิดจังหวะเพิ่นก็บ่ได้คือเก่าด้วยจ้ะ นี่มื้อนี้เฮามาถึงจังหวะ ดวงสมพงษ์ว่ะกับแหมื้อนี้ <laughs> จักสิว่าแนวใดเนาะ <laughs> ให้พ่อน้องเจ้านายปลดกันเด้อจ้า เก็บใส่เลยพ่อน้องเจ้านาย บาทนี้ ก็ได้อยู่เด้ น้องพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อืม
เบิ่งนี่ ใส่นี่บิ๊กบึ้มเลยพี่บิ๊กบึ้มเลย
ใส่ปิ้งใส่ปิ้งมันนี่
ปิ้ง
ปิ้งตำบักหุ่งตำถั่ว
ตำถั่ว แซ่บ นี่ มึงในทางนะโอ้ได้หลายเด้อมีแต่ปลาเลยเด้อมือนี้มันนะเครื่องถังเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเสียไปแบ่งป้าน้ำจ้ะประตูรอกินเลยเด้อจ้านี่ถ้าเบิ่งคลิปนี้ถ้าบ่เบิ่งคลิปนี้บ่ให้กินทักมาเด้อ <laughs> นี่มาเบิ่งผลงานของเรากันจ้ะพี่เทให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่ นี่ก็นอกยังบ่หมดยังบ่หมดอีกนี่ ได้บักหลายนึงนี่พนุ่งจะไหนข้างหลังนี่เอาบ่ได้เนาะจ้ะ
แม่น
เฮาควงเหบ่ได้แล้วมื้อนี้ขี้เหงื่อเพิ่นก็หลายเนาะเพิ่นน้องจะไหนเนาะเพิ่นคล่อง น้ำค่ะบ่เป็นอุปสรรคเนาะมันบ่เชี่ยวดอกจ้ะเพราะว่าเฮาเล่นประจำเนาะมุมนี้เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นมีสลามหำห้าอยู่ตรงนี้เด้อจ้ะ แต่ว่าตื้อดื้อผลงานของเฮาวันนี้ สองหรือสามโลพ่อน้องเจนายคิดว่า ติดสามโลได้บ่ นี่นะนักอีหลีเด้คุณเนาะ จ้าผลงานของเราวันนี้แม่น้องเจนายก็ปลื้มใจบักคักเลยแม่น้องเจนายก็สิขอตัวลาเด้อจ้าบัดนี้ ได้หลายขนาดเลย อันนะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจนายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เทได้ป่ะนี่